สวัสดีค่ะ วันนี้เภสัชนุ้ยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับทวารเทียมค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องไส้เลื่อนค่ะ ซึ่งชาวออสโตเมตสามารถพบเจอกับภาวะนี้ได้ค่ะ ภาวะไส้เลื่อนของชาวออสโตเมตนะคะ สามารถเกิดได้ค่ะ หลังผ่าตัดไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ปีค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นก้อนบวมนะคะ อยู่รอบๆกับรูทวารเทียมนะคะ ตามรูปภาพเลยค่ะ สาเหตุนะคะเกิดจากตำแหน่งของสโตมาหรือทวารเทียมค่ะ ไม่อยู่ในตำแหน่ง rectus muscle หรือแนวของร่องกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรืออาจจะเกิดจากผนังหน้าท้องที่ไม่แข็งแรงนะคะ เรียกว่า weakness of abdominal wall นะคะ หรือบางคนนะคะก็อาจจะเกิดจากการยกของหนักต่างๆ เหล่านี้ก็สามารถทำให้เกิดภาวะนี้ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูภาพชัดๆด้านข้างนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวลำไส้นะคะ มีการดันผนังหน้าท้องออกไป ภาพนี้ดู close up ชัดเข้าไปอีกค่ะ เรามาดูส่วนประกอบตรงหน้าท้องหรือพุงของเราก่อนนะคะ ตรงสีเหลืองๆอะค่ะ อันนั้นคือไขมัน ถัดชั้นสีเหลืองออกมาก็คือผนังหน้าท้องนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นลำไส้ ถ้าดูภาพบนค่ะ จะเป็นลำไส้ใหญ่นะคะ ก็จะมีลักษณะใหญ่แล้วก็มีรอยขรุขระนะคะ ส่วนในภาพล่างนะคะ ก็จะมีลักษณะลำไส้เล็กแล้วก็เรียบ อันนี้ค่ะ คือลำไส้เล็กค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ภาพบนและภาพล่างเนี่ยมันเหมือนกันตรงที่ว่าลักษณะลำไส้ของทั้งสองภาพเนี่ยค่ะ จะมีลำไส้ส่วนที่ขดๆเนี่ยค่ะ ไปเบียดกับช่องรูทวารเทียมที่เรายกออกไป การที่จะออกไปขนาดนี้ได้ค่ะ มันก็จะเกิดจากสาเหตุที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งของสโตมาก็คือทวารเทียมเนี่ยไม่ได้อยู่ในแนวของกล้ามเนื้อ และถ้าหากผนังของหน้าท้องของเราค่ะไม่แข็งแรงนะคะ แล้วเรายิ่งยกของหนักหรือมีการจามการไอแรงๆเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้มีลมอะค่ะกระแทกแล้วก็ดันลำไส้เนี่ยออกมาข้างนอกตรงนี้ได้ นึกภาพตามออกใช่ไหมคะ เขาก็เลยเรียกภาวะนี้ว่าภาวะไส้เลื่อนค่ะ เพราะว่ามันทำให้ไส้เนี่ยเลื่อนขยื่นออกมา แล้วก็ทำให้ผนังรอบๆรูทวารเทียมเนี่ยค่ะโป่งออกไป เขาก็มีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดภาวะนี้นะคะ นั่นก็คือจะต้องควบคุมน้ำหนัก แล้วก็บริหารฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรง อันนี้นุ้ยขอเน้นนะคะว่าเป็นการฝึกการออกกำลังกายที่เบาๆที่ช่วยทำให้ผนังหน้าท้องเนี่ยแข็งแรง เช่นการที่นอนลงอย่างในภาพนะคะ แล้วก็ยกสะโพกขึ้น ยกสะโพกลงนะคะ หรือเดินนะคะ ซิทอัพเบาๆนะคะ อีกอันนึงนะคะ นุ้ยว่าอันนี้น่าสนใจเลยค่ะ เขาบอกว่าให้สวมใส่ตัว supportive underwear นะคะ ที่ช่วยพยุงตัวทวารเทียมตรงนี้เอาไว้ ถ้าเป็นบ้านเราอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆสเตย์นะคะ แต่ถ้าสเตย์นี่อาจจะรัดไป มันจะเป็นผ้ายืดอะค่ะ ก็อันเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ ลดภาวะ ลำไส้ทวารเทียมเลื่อนได้ค่ะ วันนี้คลิปของเรายาวเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติและเว็บไซต์ ดันเซก ดอท คอม นะคะ สามารถติดตามสาระดีๆและทริคสุขภาพกับเภสัชนุ้ยได้ในตอนต่อๆไป วันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ